เป็นไก่ซิลกี้
ซิลกี
ซิลกี้สีขาวครับ
้ ค่ะ สวยๆเลยลูกนะ
สวยๆครับ นี่เป็นห่านแคะครับ
ค่ะ
ตัวมันจะเล็กเท่าเป็ดเองขายอยู่แค่ตัวสามร้อยเองครับ
ตัวละสามร้อยเป็ดเทศแคะ
ใช่นี่เป็นที่ ใช่เป็ดแคะแคะครับ
ค่ะ
ตัวเล็กมากตัวเล็กแบบคอดักเองต่างจังหวัดสนใจมากผมส่งไปหลายคู่แล้วตัวเมียจะสวยตัวผู้เขาตัวผู้จะมีหงอนเดมา ครับ
ของคุณลุงมีขายตลอดเลยนะ
มีมีครับที่บ้านก็ยังมีอยู่
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะมีลูกแล้วตอนนี้กำลังตัวเล็กๆมีแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวจะมีลูกมาขายเป็นไก่สวยครับ
ค่ะ
เป็นไก่สวยมาก อกยกตัวเมียก็อกยกตัวผู้ก็อกยกเป็นซิลกี้สีเทา
สีเทา
เป็นพ่อพันธุ์สวยมากตัวนี้สวย
ค่ะ คือตัวเมีย
ใช่ตัวเมียครับแต่ตะขันมันตัวผู้ตัวนี้คือไก่แปลกนะให้ดูคือไก่แปลก
สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดฟิตวิลเลจ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคาสัตว์ปีกที่กิตติพันธ์ฟาร์มค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ตัวนี้เป็นไก่ซิลกี้
ซิลกี
ซิลกี้สีขาวครับ
้ ค่ะ สวยๆเลยลูกนะ
สวยๆครับไซส์นี้ผมขายหน้าร้านอยู่ตัวห้าร้อย
อันนี้คือไซส์ห้าร้อยใช่ไหมไซส์
ใช่ไซส์ห้าร้อย
ค่ะตอนนี้มีสีเดียวเหรอคุณลุงสีขาวนี่เหรอ
ฮะ ใช่ใช่มีสีขาวแล้วมีสีเทาปนบ้างบางตัวฮะมีมีฮะ
อ๋อ ค่ะ แต่คุณลุงกระจายกันอยู่นะ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้เป็นไงคุณลุงเพศผู้เพศเมียหรือว่าคุณลุง
ตอนนี้สองตัวนี้นี่ตัวเมียทั้งคู่เลยตัวผู้เขาไปไปเมื่อวานนี้
อ๋อตัวเมีย ทั้งคู่ค่ะ
ตัวสีเทา
อันนี้ก็คือไซส์นี้ห้าร้อยนะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
ครับผม
ซิลกี้ของคุณลุงมีตลอดไหมคะ
มีตลอดครับตอนนี้มีตลอด
ค่ะ
ครับผม ซิลกี้ไซส์นี้ขายอยู่ตัวละพันเป็นพ่อแม่พันธุ์ไก่หนุ่มไก่สาวครับ
ค่ะ อันนี้คือไซส์พ่อแม่พันธุ์ก็คือตัวละหนึ่งพัน
ใช่ใช่ ใช่ตัวหนึ่งพันนะครับ
ค่ะ
เขามีหลายราคาครับ
ค่ะ
นะ
มีเท่าไหร่นะตั้งแต่ห้าร้อย
ห้าร้อยแปดร้อย
ค่ะแล้วก็หนึ่งพันค่ะ
แล้วก็หนึ่งพันใช่ราคาต่อต่อรองได้ครับ
ค่ะ
ครับมี
ก็ตามไซส์อะนะ
ตามไซส์ขายตามอายุตามไซส์
ค่ะตามอายุ
ใช่ครับ แปดร้อยเหรอครับ ใช่ตัวแปดร้อยครับ
อันนี้แปดร้อยแปดร้อยมีหลายสีนะคุณลุง
ครับผม ใช่มีสีเทาสีทอง
ค่ะ
ขาวอมทอง
อ่า แล้วก็สีขาว
ใช่ครับสีขาว
ค่ะ
ครับผม เฮ้ยเป็นห่านสีน้ำตาลก็เป็นห่านห่านรุ่นละผม ผมขายอยู่ตัวห้าร้อยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ ตัวส่งหัวเลยกงแล้วชนกงแล้ว เป็น
<laughs> ขนลุกนี่หัวชนกรงเลย
ใช่ใช่ หัวชนกงครับ
ค่ะ อันนี้คือเท่าไหร่นะ
ขายอยู่ตัวห้าร้อยครับ
ตัวละห้าร้อย
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ มีมีหลายไซส์ใช่ไหมคุณลุง
มีหลายไซส์ครับ
แต่คุณลุงขายราคาเดียวกันหมดเลยเหรอ
ราคาเดียวกันให้เลือกเอาไม่เป็นห่านด่างก็มีห่านน้ำตาลก็มี
ค่ะ
ครับให้เลือกเอา
ตั้งแต่ไซส์ไหนถึงไซส์ไหนคุณลุง
ตั้งแต่ไซส์เล็กๆถึงถึงใหญ่เลยราคาเดียวหมด
ค่ะอ๋อ ราคาเดียวกันเลยแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเลย
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
ค่ะ ห่านคุณลุงก็มีเยอะนะ มีหลายไซส์ด้วยนะ
มีมีตลอดนะครับใช่ใช่มีมีตลอดเลยครับ
ค่ะ
นี่เป็นห่านน้ำตาลครับ
อ่า อันนี้ก็อีกไซส์หนึ่งใช่ไหมคุณลุง
นะอีกไซส์เป็นเป็นไก่เป็นไซส์ไซส์ใหญ่ขึ้นมานี้ก็ราคาเดียวก็อยู่ตัวห้าร้อยครับ
ไซส์ใหญ่สุดอายุเท่าไหร่นะเนี่ย
ตอนนี้ก็ ประมาณเดือนกว่า
อ๋อ เดือนกว่าๆ
ใช่เดือนกว่า
ค่ะ คุณลุงขายราคาเดียวกันหมดเลย
ใช่ใช่คนจริงขึ้นแล้วครับ
อืม
อ่า
อยากได้ไซส์ไหนก็ลองสอบถามคุณลุงนะ มีตั้งแต่ไซส์เล็กจนถึงไซส์โตขนาดนี้นะคะคุณลุงขายราคาเดียวกัน
ใช่ครับครับ ครับผม ตัวนี้เป็นห่านขาวอายุประมาณห้าเดือนเป็นห่านที่เชื่องไม่กัดคนครับไม่กัดรับประกันเลย
ค่ะเชื่องใช่ไหม
ฮะ เชื่องไม่กัดครับ
ค่ะ เป็นคู่กันเหรอคะ
ผมใช่ผมขายอยู่ตัวละพันครับตัวผู้ตัวเมียครับผมขายอยู่ตัวละพัน
ค่ะ อ่า เขาจะเริ่มไข่กันหรือยังคุณลุง
ยังยังครับนี่ประมาณห้าเดือน
ห้าเดือนกี่เดือนเริ่มไข่คะ
ก็ประมาณหกเจ็ดเดือน
ค่ะ
ฮะ นี่เป็นห่านหนุ่มห่านสาว
มีเยอะไหมคุณลุงถ้าไซส์ขนาดเนี้ย
ไซส์ใหญ่ก็พอมีมาพอมี
ค่ะ ก็ยังพอมีนะ
ใช่ยังมาพอมีพอมี
ค่ะ
ครับผมตัวนี้เป็นห่านแคะครับ
ค่ะ
ตัวมันจะเล็กเท่าเป็ดเอง ครับ
ห่านแคะตัวเล็กตัวสั้นตัวเตี้ยอย่างนี้เหรอคุณลุง
ใช่ ตัวเล็ก ใช่ใช่ตัวเตี้ยครับผมเป็นห่านแคะอายุ
ค่ะ
สามเดือนแล้วไม่โต
ค่ะ อ๋อ นี่คือเท่านี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ไม่โต
อ่า
ตัวเล็กเท่าเป็ด
ค่ะ
ครับผมเป็นห่านแคะ
ราคาเท่าไหร่คุณลุงวันนี้
และเชื่อง ตัวนี้ผมเปิดไว้อยู่ที่ห้าพัน
ห้าพัน
ใช่
ค่ะ
ตัวนี้เป็นเป็ดคอดักสีขาวครับ
ค่ะ
ไซส์นี้ขายอยู่ตัวละพันห้าครับคู่สามพัน
อายุเท่าไหร่คุณลุงไซส์เนี้ย
นี่ประมาณเดือน
ประมาณหนึ่งเดือน
เดือนเดือนเดือนเศษเพราะ
ค่ะ
ขนจริงขึ้นแล้วไง
อ่า
ขนจริงขึ้นแล้วเป็นเป็ดกำลังสวยไปเลี้ยงจะเชื่องง่ายครับไซส์นี้
ค่ะ เป็นคู่กันนี่เป็นผู้เมียไหมคุณลุง
ใช่ตัวผู้ตัวเมียแต่คู่นี้ คนซื้อแล้วโอนตังแล้วรอเขาลงกล่องอย่างเดียว แล้วมีใหม่อีกคู่อยู่ข้างใน
อ๋อ ค่ะ
เอามาใหม่ยังยังอยู่
ค่ะอ๋อ ในคู่นี้มีคนจองแล้ว
ใช่จองแล้วจ่ายตังค์แล้วครับคู่นี้นี่
คุณลุงส่งไปต่างจังหวัดเหรอ หรือว่ายังไงเนี่ย
ไม่เขามาเอาที่ร้าน
อ๋อ เดี๋ยวเขามารับใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เขาใจเขาโอนตังมาแล้ว
ค่ะ ยังมีเข้ามาตลอดไหมคะคอดัก
มีเขามาตลอดนี่ผมเพิ่งเอามาอีกคู่พอคู่นี้ไปแล้วผมให้เด็กเพิ่งเอามา
ค่ะ
อยู่ข้างในอีกคู่หนึ่ง
อ๋อ ก็มีเข้ามาตลอดนะ
เข้ามาตลอดครับยังมีครับ
อ้าว ไปนอนเฉยเลยเด็กๆ
<laughs> เป็นเป็นเป็ดเขารักที่สวยสีขาว
<laughs> ค่ะ
ปากเหลืองเท้าเหลืองสวยมากครับผมคู่นี้เพิ่งเอามายังไม่ได้ขาย
อ่า
ฮะ
ก็ไซส์พอกันเลยเนาะคุณลุง
แล้ว แล้วถ้าเป็นไซส์พอกันครับราคาเดียวกันคือตัวละพันห้า
ค่ะ ราคาเดียวกันค่ะ
คู่สามพัน ใครสนใจ ก็สอบถามได้ครับ
ค่ะ ก็ยังมีเข้ามาอีกนะคะ
ถ้ายังมียังมีเข้ามาเรื่อยๆครับ
อันนี้คุณลุงส่งต่างจังหวัดได้ไหมคะตอนนี้
ตอนนี้ผมส่งนะส่งไปเยอะแล้วตอนนี้คนให้ส่งส่งเยอะนะ
ค่ะ ส่งได้ทุกจังหวัดไหมคุณลุงหรือ
ทุกจังหวัดครับ
ค่ะ
ครับผม
รายละเอียดการส่งค่าขนส่งก็ลองติดต่อสอบถามมากับคุณลุงนะคะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
เบอร์โทรศัพท์ของทางร้านกดดูที่เพิ่มเติมนะคะ ใกล้ๆคอมเมนต์ของคลิปนะคะ
ครับผมครับนี่เป็ดคอดักครับเป็ดสีเทา
ค่ะ
แล้วหัวพอเต็มนุ่มแล้วหัวจะเขียวเขาเรียกเขียวหัวเป็ด
ค่ะ
อย่างนี้ผมขายอยู่ตัวละพันครับ
ตัวละหนึ่งพัน
ตัวละหนึ่งพันครับมี
อันนี้เป็นตัวผู้กับตัวเมีย
ใช่ใช่ครับมีมาตลอดครับ
ค่ะ
มีมาตลอดสอบถามได้
สีนี้ก็สวยไปอีกแบบนะคุณลุง
ใช่สวย อีกแบบพอตัวผู้เต็มหนุ่มแล้วหัวจะเขียวเขาเรียกเขียวหัวเป็ดละเขียวเป็นเงาเลยฮะ
อ่า อันนี้ยังไม่เขียวนะ
ใช่ใช่ยังไม่เต็มหนุ่มเต็มที่ครับผม
อายุเท่าไหร่ก็ถึงจะเริ่มไข่คะคุณลุง
ก็ประมาณหกเดือนเจ็ดเดือนก็ไข่
หกเดือนเจ็ดเดือน
ใช่ใช่ใช่ครับ
ถ้าเขาไข่เนี่ยเขาก็สามารถที่จะฟักไข่เองได้
เขาฟักไข่เองได้นะเป็นคนรักฟักไข่เองได้ครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เรามีอาหารนกดีมีคุณภาพมานำเสนอกันค่ะ ตัวแรกก็คือบูมนกแก้ว บูมนกแก้วจะเหมาะสำหรับนกกระตั้วมาคอ African Grey Sun Conure แล้วก็ Eclectus ค่ะ ถัดมาจะเป็นบูม lovebird cockatiel ตัวนี้ก็สามารถทานได้ทั้งนก lovebird cockatiel แล้วก็ green cheek ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นบูมนกหงส์หยกค่ะ สามารถทานได้ทั้งนกหงส์หยก forpus แล้วก็นกฟินค่ะ สินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ ร้านก็จะอยู่ที่จตุจักรนะคะ มีทั้งราคาส่งราคาปลีก สามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศค่ะ ท่านใดสนใจเราจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้ทั้งเบอร์โทรและก็ไลน์สามารถติดต่อสอบถามกับทางร้านได้โดยตรงค่ะ ฝากสินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ไว้ด้วยค่ะ
นี่คือเป็ดเทศครับเป็ดเทศ
เป็ดเทศ
ตัวในคือตัวผู้ตัวนี้ตัวนอกคือตัวนี้คือตัวเมีย
โอ้ค่ะ
ผมขายอยู่แค่ตัวสามร้อยเองครับ
ตัวละสามร้อย
ถ้านี่นี่ผมเพาะเองผมทำเองไก่เป็ดเนี่ย
ค่ะ
นะ เป็ดเทศเนี่ยเลี้ยงมันจะเงียบไม่ร้องโอ้โหจะเงียบมาก
อายุเท่าไหร่เนี่ยคุณลุงไซเนี่ย
เนี่ยเราประมาณ สามเดือนนะมั้งเนี่ย
อ๋อประมาณเกือบเกือบสามเดือนเฉลี่ยประมาณนี้นะ
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นนะ
ค่ะ คุณลุงขายแค่ตัวละสามร้อย
ตัวละสามร้อยครับ
ค่ะ มีเยอะไหม
มีมีตลอดนะตอนนี้
อ๋อมีตลอดนะ
ถ้ามีตลอดครับผมตัวเมียโครงสร้างจะเล็กกว่าตัวผู้
ค่ะ อืม สังเกตจากโครงสร้างได้ด้วย
ใช่โครงสร้างแล้วดูดูดูโครงสร้างตัวผู้จะใหญ่กว่า
ค่ะ
แล้วหน้าจะใหญ่กว่าหัวใหญ่กว่า
อ่า
ครับผม นี่เป็นเป็ดเทศแคะครับ
ค่ะ เป็ดเทศแคะ
เป็นเป็ดที่ ใช่เป็ดเทศแคะครับ
ค่ะ
ตัวเล็กมากตัวเล็กแบบคอดักเอก
อืม คือยังไงอะพ่อแม่เขาแคะเหรอ หรือว่ายังไงถึงได้มาเป็นแคะกับคุณลุง
พ่อแม่มันใหญ่มากเลยพ่อพ่อมันตัวกับห้าโล
อ๋อ อ๋อ
ห้าโล
อ๋อ แต่เขามาเป็นแคะเองเหรอ
ใช่ทำเป็นแค่เองครับผม
ค่ะ
ผมสองคอกผมทำสองคอกได้สองตัว
อ๋อ
คอกนี้ตัวใหญ่มากขายหมดแล้วคอกเนี้ย
อ่า ค่ะ
นะตัวพี่พี่มันขายหมดแล้ว
อ๋อหมายถึงว่าคอกหนึ่งเนี่ย
แล้ว
เราจะได้ทั้งตัวใหญ่แล้วก็แคะแบบนี้เหรอคุณลุง
ใช่ใช่ผมเพิ่งผมเพิ่งทำได้ไง
ค่ะ
แล้วแล้วตัวตัวในเนี่ยคือคอกที่นั่นนั่นนั่นคอกเดียวตัวนั้นก็ตัวที่เปรียบเทียบกันเลย
อ๋อ ค่ะ
<laughs>
อ๋อ หมายถึงว่าคุณลุงก็ดูจากอายุเขาแล้วก็แต่ว่าไซส์เขาต่างกัน
ใช่ ใช่ใช่ใช่ต่างกันครับ
แล้วราคาเท่าไหร่คะคุณลุงอันเนี้ย
ตอนนี้ผมเปิดอยู่ตัวละห้าพันครับ
ตัวละห้าพัน
ใช่ใช่
อันนี้เป็นผู้กับเมียไหมคะ
ใช่ตัวตัวนี้ตัวผู้ตัวในตัวเมีย
ค่ะ
นะ ครับตัวนี้ไก่งวงไซส์เล็กครับผม
ค่ะไซส์เล็กนะ
ผมขายอยู่คู่ละห้าร้อยตัวนี้
ค่ะ
ครับผม
คู่ละห้าร้อย
ใช้คู่ห้าร้อยครับ
มีสองสีนะคะคุณลุง
ถ้ามีสีขาวสีลาย
อ่า ราคาเดียวกันเลยนะ
ราคาเดียวกันคู่ห้าร้อย
ค่ะ คู่ละห้าร้อย
ใช่ครับ
ตอนนี้หนูเห็นมีสามตัวคือยังไงเนี่ย
สามตัวครับ มีเข้ามาเรื่อยๆครับ
คู่ อ๋อ มีเข้ามาเรื่อยๆ
ถ้ามีเข้ามาเรื่อยๆ
ค่ะ
ฮะ
แล้วยังไงคุณลุง สีขาวต้องคู่กับขาวไหม หรือว่า สลับสีได้ไหม
สลับสีได้
ค่ะ
ฮะ ใช่ครับ
อันนี้ก็ยังมีเข้ามาตลอดนะคะ
ใช่ครับผม นี่ไก่งวงไซส์ไซส์ไซส์ไก่รุ่นขึ้นมานิดหนึ่งขายอยู่
ค่ะ
ผมขายอยู่ตัวสามร้อยครับ
ตัวละสามร้อยค่ะ
ใช่ครับ
อันนี้โตขึ้นมาอีกนะ
ใช่โตขึ้นมาไซส์ใหญ่จากนู้นนิดหนึ่ง
ค่ะ อ่า
ขายอยู่ตัวสามร้อย
สามร้อยนะมีสองสีเหมือนกันเหรอคุณลุง
ครับผม ใช่มีสีขาวและสีสีลายธรรมดา
ค่ะ
ครับผม
ก็ยังมีเข้ามาตลอดเลยนะ
มีเข้ามาตลอดครับไก่งวง
มีสองไซส์เหรอคะวันนี้
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นไก่งวงครับเป็นแม่พันธุ์ไก่งวงตัวเมีย
ค่ะ
เป็นไก่งวง ยักษ์ใจแอน
อายุเท่าไหร่คุณลุงไซส์เนี้ย
ตัวนี้อายุก็ประมาณหนึ่งขวบแล้ว
ค่ะ
ฮะเคยไข่เคยไข่ไปแล้วไข่เยอะตัวนี้
อ๋อ อันนี้เป็นเพศเมีย
เป็นเพศเมียครับ
ค่ะ
เหลือตัวเดียวผมขายเปิดเปิดไปขายหน้าร้านอยู่ตัวละพันครับลดได้นิดหน่อย
ค่ะ อ่า
นะเป็นราคาลดได้นิดหน่อย
ค่ะ
สอบถามได้ครับ ครับผม ตัวนี้ฮัมบูเป็นไก่เยอรมันครับ
ค่ะ
มีทั้งหมดสี่ตัวอยู่ข้างหลังตัวไม่ได้มารวม
อ๋อ มีเป็นคู่เหรอคุณลุง
ใช่ใช่ใช่มีตัวผู้สองตัวเมียสองตัวผู้อยู่ข้างหลังนั่นตัว
ค่ะ อ๋อมีสองคู่
มีสองคู่ครับ
ค่ะ
ผมขายอยู่ผมส่งอยู่ตัวละพันนะ
ตัวละหนึ่งพัน
ใช่ครับต่างจังหวัด
เพศผู้กับเพศเมียก็ราคาเดียวกัน
ใช่ต่าง ใช่ต่างจังหวัดสนใจมากผมส่งไปหลายคู่แล้ว
อืม
ฮะ
ค่ะ
ครับผม
สีเขาสวยนะ
ห้าสี่ลายสวย
ค่ะ ขาวกับดำ
ใช่
ค่ะ
ตัวนี้เป็นใช้สายพันธุ์เยอรมัน
อายุเท่าไหร่คุณลุงอันเนี้ย
ตัวนี้เหรอประมาณคงสักสี่เดือนได้
ประมาณสักกี่เดือนถึงจะเริ่มไข่อันเนี้ย
ก็ประมาณหกเดือนประมาณนั้นได้ใช่ใช่ใช่
หกเดือนนะ ค่ะ
นี่ตัวตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียสองตัวผู้อยู่ข้างหลังตัวครับ
ค่ะ ก็มีสองคู่อะนะ
นะ มีสองคู่ครับ
แต่แต่มีมากกว่าสองคู่ไหม มีเข้ามาตลอดไหมคะ
มีถ้าถ้าสนใจผมเอามาให้ได้ครับมีครับ
ค่ะ
ครับผม เอาตัวนี้เป็นไก่สายพันธุ์สเปนครับแอปเปิลเซล
ค่ะ
เป็นไก่ที่สวยนี่ตัวเมียทั้งคู่เลยครับ
ค่ะ
ครับตัวเมียจะสวยตัวผู้เพราะตัวผู้จะมีหงอนเด็กมา ตัวเมียสวย
ลายเขาคล้ายๆกับอาฮัมบุกเมื่อกี้เลยนะคุณลุง
ใช่ใช่ใจลายเขาจะสวยกว่าเขาได้สวยที่จุกครับจุก
ค่ะ ค่ะ อ๋อเขามีจุกนะ
ใช่ใช่สวยที่จุกแล้วลายบนจุกมีลายด้วยไง
ค่ะ อายุเท่าไหร่นะอันเนี้ย
ตัวนี้ก็ประมาณก็สัก ประมาณสักห้าเดือน
ประมาณห้าเดือนได้นะอ่าแต่อันนี้เป็นเพศเมียทั้งคู่นะ
ใช่ประมาณห้าเดือนใช่ยังยังไม่ยังไม่ไข่ เพศเมียทั้งคู่ครับผมขายอยู่ตัวพันห้าครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
เพศผู้มีไหมอ่ะ
เพศผู้กำลังเอาเข้ามาครับ
ค่ะ อ๋อ ถ้าอยากรับเป็นคู่ก็ลองสอบถามคุณลุงดูนะแต่ว่าวันนี้ที่มาถ่ายเนี่ยมีแต่เพศเมีย
ได้ครับ ใช่เพศเมียครับ
ค่ะ
ครับผม เอาตัวนี้เป็นรถคอมรถคอมสีขาวหูขาว
ค่ะ
เป็นรถคอมเป็นไก่รถคอมสีขาวแล้วหูจะขาวใหญ่ แล้วยังผมขายอยู่ ตัวละพันเปิดตัวละพันเหมือนกันลดลดหย่อนได้ครับ
ค่ะ คุณลุงหนูเห็นหงอนเขาทำไมต่างกันน่ะ
อ๋อ งอนงอนเป็นงอนหน้าอีกตัวงอนมันงอนมันหลุด
อ๋อ
งอนรุด
แต่ปกติเขาจะต้องเป็นเหมือนหงอนตัวหน้าใช่ไหม
ใช่ถ้างอนเขาเรียกงอนหน้าคืองอนงอนพญานาค
ค่ะ
คือว่าที่ใช้ได้ก็มีอยู่คู่ตัวผู้กับตัวเมียตัวนี้คืองอนรุดใช้ไม่ได้
อ๋อไอตัวหนึ่งคือหงอนเขาหลุดเลยไม่สวยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ไม่สวยครับจริงๆต้องแบบนี้
ค่ะ
ครับผม
อันนี้คุณลุงขายเท่าไหร่คะ
ขายตัวละพันครับ
ค่ะ
ครับผม
อ๋อตัวนี้คือหงอนเขาหลุด
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเขาจะขึ้นไหมคุณลุง
ไม่ไม่คือว่ามันใช้ไม่ได้
ไม่ขึ้นละ
ใช่ครับ
ก็จะเป็นแบบนี้เลย
เขาเขาจะเล่นงอนหน้ากัน
อ่าข้างหน้าก็คือหงอนนาคใช่ไหมจะสวยใหญ่ๆอะนะค่ะ
ครับผม ใช่ครับผม ใช่ครับผมครับผมครับตัวนี้เป็นไก่นกแดงครับเป็นไก่สายประกวดครับเป็นไก่สวยงาม
ค่ะ
ครับผม ตอนนี้ผมขายอยู่หน้าร้านอยู่ตัวพันห้า
ค่ะอันนี้เป็นเพศผู้เหรอคะคุณลุง
ครับผม เป็นเพศผู้ครับเป็นเป็นไก่สวยมาก
ค่ะ
ครับผมเขาเลี้ยงเป็นไก่สวยงาม
อายุเท่าไหร่เนี่ยคุณลุงไซส์ขนาดเนี้ย
เนี่ยประมาณสัก สิบเดือนได้ไก่ตัวเนี้ย
อ่าประมาณสิบเดือนนะแต่อันนี้เป็นเพศผู้นะ
ใช่ใช่ประมาณสิบเดือน เพศเพศผู้ครับ
ไม่มีคู่เหรอคุณลุงหรือว่า
อ่าไม่มีคู่ตัวเมียไม่มี
อ๋อตัวเมียไม่มีนะ
ตัวเมียแต่แต่ตัวเล็กใช่เป็นไก่สวยงาม
อันนี้คุณลุงขายเท่าไหร่นะคะ
ผมขายหน้าร้านอยู่ตัวพันห้า
พันห้า
เขาเรียกไก่นกแดงมาไก่เป็นไก่สายประกวด เป็นไก่สวยงามนี่คือไก่นกแดงตัวเมียครับ
ค่ะ
ครับผมอย่างนี้ผมขายอยู่ตัวเจ็ดร้อย
อันนี้เมียสองผู้หนึ่งไหมคุณลุง
ใช่ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
ขายอยู่หน้าร้านตัวเจ็ดร้อยครับ
อืม
สนใจสอบถามได้ครับนกแดงมีเยอะ
นกแดงนี่คือเป็นไก่ไทยใช่ไหมคุณลุง
เป็นไก่ไทยไทยไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไก่สวยงาม
ไก่สวยงาม อ๋อมีการประกวดด้วยเหมือนกันเหรอคุณลุง
ครับ ใช่มีการประกวดนกแดงฮะ
ค่ะ
นี่คือไก่นกแดงไก่สวยงาม
ไซส์นี้คุณลุงขายราคาเท่าไหร่นะ
ขายอยู่ตัวเจ็ดร้อย
ราคาเดียวกันนะเพศผู้เพศเมีย
ใช่ครับ ใช่ใช่ตัวเจ็ดร้อย
ค่ะ แต่ไม่ค่อยเห็นที่อื่นเลยนะคุณลุงหนูเห็นร้านคุณลุงอ่ะ <laughs>
ใช่ ผมชอบไก่สวยงามครับ
อ๋อ
<laughs> ผมชอบไก่สวยงาม
คุณลุงมีของแปลกอะนะ
ใช่
ไก่แปลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณลุงมีเยอะอะนะ
ใช่ใช่ ครับผม
ร้านเดียวในตลาดฟิตวิลเลจเลยใช่ไหมเนี่ยที่มีขายแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับเป็นไก่แปรไก่มีร้านเดียวคือร้านผม
ค่ะ
ครับผม เป็นไก่ตีนโตครับไก่สายพันธุ์เวียดนามไก่ตีนโตและไก่ดองเต่าอย่างเดียวไก่เวียดนาม
ค่ะ
ครับ
ของคุณลุงมีขายตลอดเลยนะ
มีมีครับที่บ้านก็ยังมีอยู่
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะมีลูกแล้วตอนนี้กำลังตัวเล็กๆมีแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวจะมีลูกมาขาย
เล็กๆนี่คือยังไงคุณลุงตีนเขานี่เริ่มโตๆมาบ้างไหม
ใช่ใช่ครับผม
อืม
ตอนนี้ ผมให้พวกทำให้กำลังทำอยู่
ค่ะอันนี้เป็นเพศผู้นะ
ครับผม เพชรผู้ครับได้มาโชว์หน้าร้านอย่างเดียวตอนนี้
อันนี้ขายไหม
ขายครับตัว
ตัวเท่าไหร่อันเนี้ย
ตอนนี้ผมเปิดหน้าร้านอยู่ตัวสามพันห้าต่อรองได้
ค่ะตัวละสามพันห้า
ใช่ใช่
ไม่มีเพศเมียเหรอคะ
เพชรเมียอยู่บ้านกันแล้วก็ไข่อยู่
อ๋อ
<laughs> เราพักไข่อยู่ <laughs> อยู่บ้านเราพักไข่อยู่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวจะต่อไปจะมีรุ่นลูกมาขายใช่ไหม
ใช่มีลูกมาขายครับใช่ครับ
ค่ะรออีกนิดนะอีกนานไหมคุณลุง
ใช่อีกไม่นานครับไม่นานครับ
ค่ะ ถ้าอยากได้ไก่ตีนโตไซส์เล็กๆก็ลองติดต่อสอบถามหรือว่าจองกับคุณลุงไว้ก่อนได้นะ
ได้ครับได้ครับ
ค่ะ
ครับผม ตัวนี้เป็นยักษ์บาม่าครับ
ใหญ่มาก
ใหญ่มากครับ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ใหญ่ เป็นไก่เกรดเอครับตัวนี้
ค่ะ อันนี้คือโตเต็มที่แล้ว
เต็มที่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้ว เป็นไก่หนุ่มฮะ ไก่หนุ่มเดือนเพิ่งขึ้นนิดเดียวงอกนิดเดียวไก่ประมาณ
ค่ะ โห
แปดเดือนตัวเนี้ย
แปดเดือน
ใช่แปดไก่แปดเดือน
แล้วยังไงเขาสามารถจะโตไปกว่านี้อีกไหม หรือว่าแค่นี้ละ
อ๋อตัวจะไม่สูงกว่านี้จะล่ำคือถ้ากินอิ่มมันก็จะตัวจะอ้วนขึ้นใช่อ้วนขึ้นล่ำขึ้นครับผม
อ๋อ อาจจะอ้วนอ้วนขึ้น ค่ะ อันนี้คู่กันเลยนะ
ใช่ คู่นี้ผมขายอยู่ตัวตัวละพันห้า
แล้วเขาเริ่มไข่หรือยังคุณลุงถ้าอายุประมาณเนี้ย
ตัวนี้เริ่มเริ่มไข่แล้ว เป็นไก่นมไก่สาวเริ่มไข่แล้ว
อ่า ค่ะ
ขายอยู่ตัวพันห้าครับ
ตัวใหญ่จริงๆนะ
ครับผม เป็นไก่ที่ใหญ่มากไก่เกตครับดูหัวชนกงเลยคารากงสูง
ค่ะ
<laughs> เป็นไก่ที่ใหญ่มาก
โอ้เดี๋ยวต้องขยายกรงแล้วเนี่ย <laughs>
<laughs> ทำนาไว้ที่บ้านเนี่ยเอามาโชว์ไง
กี่กิโลเนี่ยคุณลุงเนี้ย
ตัวนี้ก็ใหญ่หลายโลเหมือนกัน
หลายโลนะเนี่ย
ใช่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 ตัวนี้ใหญ่นะ
ค่ะ อ่ะแล้วคุณลุงจำหน่ายไหมอันเนี้ยหรือว่ามาโชว์เฉย
ก็ถ้าคนสนใจก็จำหน่ายครับ
ๆค่ะ
ตอนนี้ธรรมดาอยู่บ้านนะคู่นี้ไม่ได้อยู่นี่
อ๋อ วันนี้คุณลุงก็เลยเอามาให้เราชูที่ร้าน
ใช่เอามาเอามาโชว์ที่ร้านเยอะเลยตอนนี้เอามาจากบ้านเยอะมาก <laughs> ครับนี่เป็นสีใบสีใบสีทองครับ
ค่ะ ค่ะ สีใบทอง
ถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์ครับไก่นมไก่สาว
ค่ะ
ผมขายหน้าร้านอยู่ตัวละพันครับลดได้นิดหน่อย
ค่ะ
ครับผม เป็นไก่สีทอง
อ่า
พร้อมไข่ทุกตัว
พร้อมไข่นะ
ใช่พร้อมไข่ครับ
ค่ะ
เอาไปทำเป็นแม่พันธุ์ได้พ่อพันธุ์ได้เลย
ค่ะ อุ้ยมามองกันใหญ่เลยอ่ะ
ใช่ตอนนี้ตอนนี้มีอยู่ห้าตัวครับในร้านมีสองฮะมีตัวผู้สองตัวเมียตัวเมียสามห้าตัวครับผม
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือสีทองนะแล้วสีเงินมีไหมคะ
ใช่สีทอง สีเงินเหลือตัวเมียสองตัวแต่ตัวนี้แปลกจะขันมันตัวผู้เลยตัวเนี้ย
อ่า
นี่คือสีใบสีเงินนะตัวนี้จะแปลกกว่าตัวอื่น
ค่ะ อ่า
ตัวนี้แปลกเขาว่าขันมันตัวผู้เช้าเช้าหกโมงเช้าที่ขันไม่หยุดเลย
คือเขาคือตัวเมีย
ขันเสียง ใช่ตัวเมียครับแต่แต่ขันมันตัวผู้ตัวนี้คือไก่แปลกนะให้ดูคือไก่แปลก
ค่ะ
มันจะขันขันขันนานมาก
อ่า
ขันเสียงเหมือนตัวผู้เลยขันไม่หยุดพอหกโมงเช้าเนี่ย
ตอนเช้าอ่ะนะ
ใช่ผมจะกินกาแฟแล้วไปนั่งดูไปขันฟังมันขันทุกเช้า
ค่ะ
นี่ผมก็มาจากบ้านเหมือนกันมาโชว์
ของคุณลุงก็มีทั้งสีใบสีเงินแล้วก็สีทอง
ใช่สีทอง
แล้วขายเท่าไหร่ถ้าสีเงินนะคะคุณลุง
ครับผม ถ้าสีเงินผมขายตัวละพันเน็ต
ตัวละหนึ่งพัน
ใช่แต่ตัวนี้ขายแพงหน่อยมันมันขันมันแปลก
ค่ะ อ่า
ตัวนี้เปิดราคาสูงนิดนะครับ
ค่ะ เท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้ก็อยู่ที่สองพันถึงได้ไป
ค่ะ
ใช่ ถ้าอยากได้ไก่แปลกไปฟังเสียงขันก็ต้องตัวนี้
ค่ะ
<laughs> ตัวนี้เป็นเบตงพ่อแม่พันธุ์ครับมาโชว์ครับเป็นไก่ที่สวยมาก
ค่ะ อ่า
เป็นสวยจริงตัวผู้ที่สวยมากสีขาวนวลเหลืองนวลเลย
ค่ะ อันนี้เป็นคู่กันเลยนะคุณลุง
ใช่ถ้าพ่อแม่พันธุ์มาโชว์ครับเดี๋ยวจะมีลูกมาขาย
ค่ะ
ตอนนี้จะกำลังกำลังเอาลูกมาขายอยู่
ค่ะ
นี่พ่อพ่อพันธุ์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาโชว์ให้รู้ว่าเรามี
ค่ะ
กำลังทำกันอยู่
แต่ว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์คู่นี้ไม่ได้จำหน่ายเหรอคะ
ไม่ได้จำหน่ายครับตอนนี้
คะ
ตอนนี้ไม่ได้จำหน่าย
แต่ว่าเดี๋ยวรอลูกนะคะ
ใช่รอลูกครับเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาโชว์มีลูก
ค่ะ ลูกนี่ประมาณสักเท่าไหร่คุณลุง
ก็ ขายอยู่คู่ห้าร้อยตัวประมาณสองเดือน นะ
คู่ละห้าร้อย
คู่คู่ละห้าร้อยครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นซิลกี้สีเทา
สีเทา
เป็นพ่อพันธุ์สวยมากตัวนี้สวยนะ
ค่ะ ตัวใหญ่แล้วนะ
ใช้ตัวใหญ่เป็นพ่อพันธุ์ครับ
ค่ะ
ก็ขายอยู่ตัวละพันเนี่ย
อันนี้คือหนึ่งพันนะ
ใช่ครับเป็นพ่อพันธุ์
ค่ะ เพศเมียไม่มีหรือคุณลุง ถ้าไซส์เนี้ย
เป็นรุ่นนู้นหมดเลย
อ๋อ
ครับผม
เป็นกรงแรกที่เราถ่ายกันวันนั้นน่ะนะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ตัวนี้โปแลนด์ครับโปแลนด์อายุสองเดือน
โปแลนด์ค่ะ
อายุสองเดือนครับ
อ่า
ตอนนี้ผมผมขายอยู่คู่ละห้าร้อย
ค่ะ
ครับเป็นโปแลนด์สวยจุกใหญ่สวย สีขาวสีขาวอมเหลือง
ค่ะ
ครับผมเป็นไก่สวยมากครับ
<laughs> ว่าไงฮะ จะไปไหนคะ
จุกสวยทุกตัวครับ
ค่ะ มีเข้ามาตลอดไหมคะคุณลุง
ครับพอพอมีครับตอนนี้พอมี
ค่ะ
ครับผมพอมี ตัวนี้เป็นมินิโคชินครับตัวเมียเป็นพันธุ์ขนกลับ ตัวผู้ก็สีทำเป็นสีทำทำธรรมดา
ค่ะ
ครับผมอย่างนี้ผมขายอยู่ตัวละแปดร้อยครับ
มีสองขนสองแบบเลยนะคุณลุง
ขาย ใช่มีขนทวนกับขนธรรมดาครับ
ค่ะ
ครับผม
รุ่นลูกมีไหมคะคุณลุง
ลูกมันตอนนี้ก็พอมีครับ
ค่ะ
ฮะ ลูกมันก็ขายอยู่คู่ห้าร้อย
แล้ว แล้วคู่นี้คุณลุงขายเท่าไหร่
ตัวนี้ขายอยู่ตัวแปดร้อย
ค่ะ
ครับผมคู่คู่ก็คู่ประมาณพันห้าคู่พันห้า นี่เป็นไก่ต๊อกครับไก่ต๊อกก็เป็นไก่ต๊อกหนุ่มสาวแล้ว
ค่ะ
ครับมีสองสีตัวสีลายเทากับสีขาวครับอันนี้ผมขายหน้าร้านอยู่ตัวประมาณห้าร้อยครับ
ตัวละห้าร้อย
ห้าตัวละห้าร้อยครับ
ค่ะ อายุเท่าไหร่นะคุณลุงอันเนี้ย
นี่เป็นไก่ประมาณห้าเดือนแล้ว
ห้าเดือน
ครับอีกสองเดือนก็ไข่แล้วนะ
ค่ะ
อีกสองเดือนไข่แล้ว
ไก่ตอกนี่เวลาที่เขาไข่เขาสามารถที่จะฟักไข่เองไหมคุณลุง
เพราะไข่เองถ้าไข่เขาจะเยอะมากครับเขาจะเขาจะไปแอบไข่แล้วเขาก็เป็นกองๆเลยนะ
ค่ะ อ่า
ใช่ไข่ชุดแรกๆจะไม่เป็นตัวไข่ชุดหลังจะเป็นตัวเพราะไข่เยอะ
อ๋อ ค่ะ เขาก็สามารถฟักเองได้
ฟักเองได้ครับ
ค่ะ ไข่ออกมาทีเยอะเลยเหรอคุณลุง
เยอะมากไข่เป็นกองๆไข่เยอะมากไข่ต้องจะไข่เยอะไข่ดก
ค่ะ
แต่เลี้ยงต้องถ้าไปเลี้ยงปล่อยต้องตัดปีกครับมันบินเหมือนนก
บินได้
<laughs> บินเหมือนนก
ไกลเลยเหรอคุณลุง
ใช่บินไกลครับถ้าไม่ตัดปีกจะบินแล้วไปเลยไม่ไม่กลับมา
ค่ะ
ฮะ นี่นี่เขาตัดปีกมาเรียบร้อยแล้วจะเดินอย่างเดียว
ค่ะ
ครับผมนี่ซาลามอครับ เป็นซาลามอ เป็นไก่สวยครับ
ค่ะ
เป็นไก่สวยมาก อกยกตัวเมียก็อกยกตัวผู้ก็อกยกกับซาลามอ
ค่ะ
อันนี้ผมเปิดหน้าเปิดขายหน้าร้านอยู่ ตัวละพันครับ ถ้าเอาไปคู่ก็คู่พันแปดถ้าลดให้ได้ตัวละร้อย
ค่ะ
ครับผม เป็นซาลามอที่สวยมาก
มีเยอะไหมคุณลุงถ้า
ซาลามอนี่ผมมีตลอดนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ไซส์นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ไซส์นี้ก็มีเล็กกว่านี้ก็มีตอนนี้ผมเพาะลูกเองได้แล้ว
ค่ะ
ที่บ้านมีลูกเจี๊ยบๆอยู่
ค่ะ
ครับผมเพาะลูกเอง
อีกไม่นานเดี๋ยวก็ได้เล็กๆมาจำหน่ายกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับพอมีครับ
ร้านของคุณลุงก็จะอยู่ที่ซอยอะไรคะคุณลุง
ซอยเก้าครับ
ซอยเก้านะ
ตลาดปลาพิวิเลตบ้านโป่ง
ค่ะ ก็เปิดทุกวันไหมคุณลุง
เปิดทุกวันครับวัน
ค่ะ
วันธรรมดาก็เข้าร้านสิบเอ็ดโมง
ค่ะ อันนี้ของ
ถ้า ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็สิบโมง
ค่ะ อันนี้ของคุณลุงก็ถ้าดูโซนต้นไม้นะ
ครับผม
ข้างข้างหลังนี่เขาก็จะขายต้นไม้กันเหมือนกันนะคะคุณลุง
ใช่ครับเสาร์อาทิตย์จะขายต้นไม้ใช่ครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็เข้าได้ทั้งเก้าและสิบนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ <laughs>